แม่
เฮ้ย
ไอ้ยัง
เอาไปซ้อซื้อมือถือสักเครื่องบ่ เนี่ย
มา คุณยังมาอ่านป้าย
พ่อ เออให้อ่านที่ฟัง ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง อุปกรณ์มือถือ
อ่า
อะไรมือถือ
เออ
รับซ่อมมือถือขายปลีกและส่ง
เออ
เนี่ย
อันนี้เปิ้ลมันจะขายมือถือที่ไหนเปิ้ลขายอุปกรณ์มือถือ
ก็ที่เนี่ยพ่อเนี่ยเนี่ย
ก็อุปกรณ์ฮะคุณไปเถียง
หนึ่งฟรีหนึ่ง
ก็ถูกก็เป็นอุปกรณ์อุปกรณ์
มาได้อุปกรณ์
ป่ะเข้าไปพออันนี้นะจะทำความเข้าใจว่าเปิ้ลจะไม่ได้ขายมือถือเปิ้ลขายอุปกรณ์ของมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ไป ถ้าเปิ้นขายมือถือเหรอฮะตกพิงหมอ
ยิ่งจะตบฮะ
เออไป
ถ้าสมมุติว่า เปิ้ลขายอุปกรณ์เฉพาะอุปกรณ์มือถือนี่
เออ
คิงให้คิงให้หายใหญ่
ตบแฮมกันก็ได้
ขอตบก่อนได้ก่อน
มาได้ต้องไปพอก่อน
โอเคจัดไป ถามเลยว่าถ้าวนไปวนมา มาถามพนักงานเปิ้ล ตะกี้ ตะกี้อู้ว่าใหญ่มาแล้ว
เออ
เอาถามเลย
โอ้แฮพ่อผิดป่ะ มันเป็นอุปกรณ์มือถือ
อ่า
เจ้า มันเป็นอุปกรณ์มือถือค่ะ
ไม่ใช่ขายมือถือ
อ่าลอง มาใจขายมือถือ
เจ้ามันจะขายมือถือเจ้าจะเป็นอุปกรณ์มือถือครบวงจรเนาะมีทุ
อ๋อ
ปี้แค่ตบคนก่อนครับ
กรุ่นเลย
ตะกี้พอดีเปิ้นตาผมละก่อนเข้ามาเนี่ย ครับมันมีต่ำอยู่เนี่ย
<laughs> มาได้ค่ะ
เขี้ยวตังบนมันก็จะมีซี่เดียวนะนี่จะใบหื้อนะใครตบก่อน
<laughs> มาใช้ความรุนแรงค่ะ
นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต
เจ้า
เดินดูเนาะ
ครับ
เซาะเหี่ยสักรุ่นเนาะ
อืม
รุ่นเนี้ยมันจะซ่อมมาได้
เจ้า
นี่นะ <laughs> ป่ะเดินดูอุปกรณ์กัน
ไป
ค่ะ นี่ก็โซนอุปกรณ์สายชาร์จนะคะ ถ้าเป็นสินค้าที่เขารวมรายการหนึ่งฟรีหนึ่งน้องจะขึ้นป้ายสีเหลืองนี่นะคะ
ใช่ ไปลักของเปิ้ลนะเปิ้ลหันกล้องเกิ้งมีหมดนะ
หนึ่งฟรีหนึ่งนี่เจ้า
มันได้กูรักมันได้กูรัก
มีหมดเลย
รักหายเนี่ย
ฟังฟังก็ดูฟังพี่ครับผมเอาใหม่เลยครับไป
แง
เจ้า เป็นอย่างค่ะโซนนี้ก็เป็นโซนสายชาร์จนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนลำโพงบลูทูธเจ้าลำโพงบลูทูธลำโพงตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์อะค่ะ เจ้า ก็จะมีพัดลมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดเนาะ เจ้า แล้วก็จะมี power bank ค่ะตัวนี้จะเป็นโซน power bank power bank เป็นแบบสำรองเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่หมื่นมิลลิแอมเลยเจ้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ในรถค่ะ จะเป็นที่เชื่อมบลูทูธเนี่ยเจ้า ชาร์จแบตในรถได้อะค่ะโซนสายอันหัวชาร์จนะคะหัวชาร์จพร้อมสายเลยเจ้า
ครับ อ๋อ
ก็จะมี iPhone มี Android ทั้งอ่า Type C กับ Micro เจ้า
ครับผม
แม่น
ไปเดินต่อเลยลุงชัย
นี่เหรอครับ
อันนี้เป็นอันสายชาร์จไมโครเจ้า
อ๋อครับ
แม่น
แบบว่ามีแลกเทิร์นอย่างนี้มีก่อนครับของผมมีแค่ตัวเครื่องครับผม
แลกเทิร์น
ไปต่อ
สินค้ามีค่าประกันเธอค่ะเจ้า
อ๋อครับผม
ด้านหลังนี่ก็จะเป็นอันหูฟังค่ะ ตั้งแต่หูฟัง gaming เลยโซนด้านหลังเลยเจ้า อันนี้นะคะ ด้านหลังเพจ <laughs> อันนี้ก็เป็นหูฟัง Android iPhone เจ้า
อ๋อแล้วไปเอาอย่างเพื่อนลงมาครับตกอ๋อครับผม
<laughs> อันนี้เดี๋ยวสินค้าจะเป็นสินค้าที่เราต้องเติมค่ะ
อ๋อ
เจ้า
ไป
เจ้าของลูกค้า
ไปพอ
เจ้า เจ้า
อ๋อนี่มีบลูทูธด้วย
เจ้าบลูทูธบลูทูธไร้สาย
บลูทูธไร้สาย
แม่นหูฟังบลูทูธไร้สายอะค่ะ มันจะสะดวกในการเราขับรถอย่างนี้เนาะเจ้า
ครับผมอ่ะเดี๋ยวต้องจัดละเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวต้องจัด
ขับรถฟังเพลงดูหนังอย่างเงี้ยเจ้า เจ้ามีสินค้ามีรับประกันค่ะ
สินค้านี่มีให้เลือกลักขนาด
เจ้าแม่นค่ะ แล้วก็รวมไปถึงไมค์ไมค์ห้องประชุม
โอ้มีไม้ตัว
เจ้าไมค์
โอ้
มีกล้องกล้อง
ครับมีกล้องด้วย
กล้องเขาไลฟ์สดอีกนะกล้องแบบติดหน้าคอมอะค่ะเจ้า
ครับผม
ก็ต้องจะเป็นเมาส์ค่ะอุปกรณ์
เอานี่ของคอม
เจ้าอุปกรณ์คอมเจ้า แล้วก็มีจอยเกมสำหรับคนเล่นชอบเล่นเกมไหมคะ
นี่เป็นอย่างครับเคส
เคสเจ้าเคสโทรศัพท์มือถือ
อ๋อแล้วครับติดฟิล์มก่อนครับ
ติดฟรีม
อ๋อีติดฟิล์มมี
ค่ะ เจ้าเริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาท
เนี่ย อ๋อถ้าอย่างอี้แล้วครับติดประมาณเท่าไหร่ครับเสี่ยงประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าลูกจะดำหน่อยมันโดนแดดหน่อยครับผมก็ติดฟิล์มจอมันลูกดำครับ ติดเนี่ยเนาะเอามาถึงเตื้อละอุดหนุนใช้บริการเพื่อกรรมติดฟิล์ม
มา กู้เออไป ติดติดตึงกู้พี่
เจ้าเอาอันนี้ก็เป็นฟิล์มเต็มหน้าจอเนาะ
ครับ
เออครับ
แบบใสหนึ่งร้อยบาทดีกว่าเนาะ
ครับ
เนาะ
เจ้า
ติดตึงกู้
เจ้า
ติดกู้แล้วไปเนี่ย
อันนี้จะเป็นกาว กาวไล่ฟองอากาศเวลาเราติดฟิล์มค่ะ เจ้า อันนี้ก็จะเป็นที่เจ็ดน้ำยาทำความสะอาดหน้าจอไว้ค่ะ จะเป็นอุปกรณ์ช่างทั้งหมดเลยค่ะ โซนนี้นะเจ้า
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฟิล์มเนาะ
อันนี้อย่างครับ
อันนี้จะเป็น
น้ำยาล้างเล็บ
น้ำยาไล่ฟองอากาศค่ะ
รอ
ให้ไปเอาเนี่ย ให้เหมือนเจ้าผู้หญิง
ลองถามเปิ้ลนี่อย่างแต่ลองถามเปิ้ลเออถามมาได้
น้ำยาล้างของยิงคอนี่
น้ำยา
ยิงอ่านมาจ้างอ่ะ
โอ้น้ำยาไล่ฟองอากาศ
เจ้า
เออ
ไล่ฟองอากาศเวลาเขาติดฟิล์มค่ะ
อ๋อครับผมครับ
จะเป็นฟิล์มโฟกัสค่ะ
ฟิล์มโฟกัส
เจ้า เจ้า ยี่ห้อโฟกัส
อ๋อยิ้มฟิล์มยี่ห้อโฟกัสครับผมครับ
ยี่ห้อโฟกัสเจ้าจะมีของ iPhone แล้วก็จะเป็นของ Samsung Vivo Oppo อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นของ Android เจ้า
ครับผม
ด้าน
ครับผมนี่ฟิล์มอย่างครับ
อันนี้จะเป็นฟิล์มแบบด้านค่ะ
อ๋อ
เจ้า แบบด้าน แล้วก็อันนี้ก็การมองแม่นเจ้าแบบด้าน
แบบด้าน โอ้ อย่างเดียวกันอย่างก็แน่มันจะหนาๆกันหน่อย ครับ
<laughs> เจ้า
เอาติดเถอะบอมันยี่ห้อเดียวกันน่ะกันด้านกันเดินเนี่ย เอาอ่ะมันด้านลำไปกะ
อันนี้
เอากันเหรอบอ
เอากะทิ้งหมดด้านเหมือนกันเหรอไปใส่เลย
นี่เนาะก็จะมีการมองค่ะ แบบคนข้างๆจะมองมาหันเนี่ยเจ้า
อัน
แม่นเขาจะหันชัด แต่คนข้างจะมาหัน
อ๋
อ๋อ
เจ้า
อมีตัว
มีค่ะ
ไอ้นะมาเดียวนี่รายการเนอะ
เจ้า แล้วก็นี่ก็จะเป็นเลนส์กล้อง
ครับผม
เจ้า เลนส์กล้องมีตั้งแต่สิบเอ็ดเลย
ครับ
iPhone สิบเอ็ด เจ้า เลนส์นาฬิกา เจ้า
มีหมด
แม่นฟิล์ม ฟิล์มนาฬิกาค่ะ
ครับปี้เปิ้ลแนะนำฮือจนหมูจะกี่ร้อยอย่างปันอย่างเนี่ย
เออ
คุณชอบอย่างพ่อง
หาเลงไว้ละ
อ๋อเลงไว้แล้วเหรอ
เออ ห้ามมาบอกคิง
โอเค
เออ
ไป
เจ้า ลุงดูหนัง
ไปพอข้าหันในตัวที่คิงเลงไว้มันเป็นยังไง
<laughs> ลุงเล็งอันไหนก็
นี่คิงพ่อหาเลงไว้ละ ช้าง
เออ
เออเนี่ยฮาเลงไว้แล้ว
อ๋อเล็งไว้แล้วครับผม
เออ
อันนี้อยู่ในรายการก่อนครับ
อันนี้จะเป็นราคาพิเศษกับที่เขาหลงร้านเลยจะใส่ได้ทั้งเย็นทั้งร้อนเนาะ
ครับ
อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองค่ะเจ้า
อ๋อครับผมอันนี้เปิ้ลเอาไว้ใส่กระดูกกันว่าใหญ่
<laughs> ใส่ใส่น้ำ
ใส่กระดูกทิ้งอ่ะ
ใส่น้ำชา
ถ้าเผาแล้วให้อย่าบดบดบดให้มันเป็นผงใส่เนี่ย
อ๋อจริงนี่หักหาขนาดเนาะ
เออ
ใส่น้ำชาลุงชัย
อ๋อ น้ำชาครับผมโอเค
เจ้า
แนะนำเป็นร้อย ซื้ออันเดียว
ที่นี่นะครับร้านลีโฟนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เปิ้ลจำหน่ายทางด้านของอุปกรณ์มือถือ ครอบคลุมไปถึงอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์เนอะที่นี่คือสาขาใหญ่จอมตอง เนาะครับเนาะ
เจ้าแม่นค่ะ ที่สาขานี้จะเป็นสาขาใหญ่จอมตองเนาะแล้วก็ในโซนเจียงใหม่ก็จะมีแยกออกไปแหมแปดสาขาค่ะ
ครับ
ถ้าอยู่ที่ไหนใกล้กับไปที่ฮั่นก็จะมีกาดฝรั่งนะคะแปดเก้าภาษาสารภีแยกราชภัฏหลังมอชอเนาะแล้วก็บ้านทอนะคะ
ครับผม
เจ้า
สารปีใกล้บ้านผมเลย
เจ้า แล้วก็ส่วนที่น้องจอมตองนะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสองทุ่มนะคะ
ครับ เก้าโมงจนถึงสองทุ่ม
เจ้า เจ้าทุกของทุกวันเนาะมามีวันหยุดนะคะ
ครับ ครับผม
เจ้า
แล้วสาขาไหนครับที่เข้าร่วมรายการเหมือนกันเลยหนึ่งแถมหนึ่ง
จะเป็นโปรโมชั่นเดียวกันเลยค่ะ อยู่ที่ไหนอยู่ไปที่ฮันได้เลย
อ๋อผม โอ้ใจได้หมดเลย
เจ้าแม่นแต่ที่น้องจะเป็นศูนย์ใหญ่เลย
โอ้ครับผม
เจ้าจะมีอะไรส่งให้กับร้านค้าตั้งนอกตัวเองค่ะ เป็นร้านซ่อมเจ้าที่เป็นสมาชิกของร้านรีโฟน
โอ้ครับผม
เจ้า
อ๋อครับ
โอเคครับผม
แล้วก็มีค่ะ
อ่านวันนี้เขาก็อุดหนุนด้วยกัน
เจ้า
อุดหนุนยัง
นี่
มาร้านมือถือแต่ได้อันนี้เนาะ
นี่
เจ้า อันนี้ก็แก้วก็มีขายนะคะ
อ๋อท่านใดนะครับถ้าอยากได้นะครับ อุปกรณ์นะครับมือถือนะครับหรือว่าคอมนะครับท่านสามารถมาหาซื้อได้นะครับ ที่รีโฟนสาขาใหญ่ก็คือจอมตอง
ครับ
แม่งก็
แม่น
ครับผม
ร้านรีโฟนจอมตองนะครับ
ค่ะ
ดังๆกว่านี้มาได้ต้องเอาดัง
ร้านรีโฟนจอมตองนะครับ
เออ เออใช่ดีได้ เอาพร้อมๆกันเอาพร้อมกันเอาปี้เอาตัว
เจ้า
หนึ่งสองสาม
ร้าน
รีโฟนจอมตองปอหนึ่งหนึ่งสองสาม
เจ้า
ร้านรีโฟนจอมตองนะครับ
รีโฟนจอมทองค่ะ
มาได้มันมาดังอ่ะเอาต้องดังกว่านี้
เพราะเพราะเพราะเป็น เป็นบ้าจริง